วันนี้จะมานำเสนอต้นไม้ประจำชาติล้วต้นจำปาเป็นพืชพื้นเมืองที่นิยมและมีการนำไส้เป็นยาพื้นบ้านมาดนนานโดยแต่ละส่วนมีสรรพ,พคุณต่างกันดอกจำปาสวยบำรุงหัวใจและสวยพ่อนคลายสวยแก้ไขและอาการห้อนไหนมีกลิ่นหอมสวยให้นอนหลับดีใบจำปา นำมาต้มดื่มหรือพอกสวยแก้ปวดเมื่อยปวดคอช่วยลดอาการอักเสบเปลือกต้นไส้ต้มดื่มเพื่อช่วยระบายช่วยแก้อาการท้องผูกช่วยขับพิษในห่างกายนำย้ำยางหรือ,อยางเทา้าไส้ภายนอกเท่านั้นช่วยกำจัดฮิตกะกากห้ามกินเพราะมีพิษอ่อนอาจระคายผิวําเตือน การใส้เป็นยาพื้นบ้านควรใส้แต่พอดีผู้ตั้งครรภ์แม่ให้นมลูกและผู้มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนวิธีใส้จำปาแบบยาพื้นบ้านที่นิยมและเหต็่ายวิธีต้มดื่มดอกจำปาสรรพคุณแก้ห้อนไหนผ่อนคลายนอนหลับดีวิธีเห็ุดอกจำปาแห้งสาหาหาดอกน้ำหนึ่งลิตร ต้ม1 0บหาสหนาทีแล้วกองวิธีดืม่มดื่มอุ่นๆมือละหนึ่งจอกกอนน่อนนอนดีต้มใบจำปาสรพคุณแก้ปวดเมื่อยปวดคออักเสบวิธีเห็ดใบสดห้ 5, 5, 7, าหาเจ็ดใบล่างให้สะอาดน้ำหนึ่งหาหนึ่งดหลิตรต้มสิบหานาทีการนำไส้ดื่มมือละหนึ่งข้าง หรือนำน้ำต้มมาอาบป,ประครบบอนปวดเปลือกต้นจำปาสำหรับระบายสพรพพคุณซวยระบายอ่อนๆวิธีเฮ็ดเปลือกแห่งหน่อยหนึ่งต้มกับน้ำหนึ่งลิตรสาวนาทีวิธีดื่มดื่มเผยจอกน้อยบอ่อขวรดื่มบอยุดสูตรสมุนไพรคู่กันที่นิยมจำปาใบเตยซวยหอมพรคายบำรุงหัวใจ ต้มดื่มก่อนนอนจำปาและดอกค้ำฝอยแก้ห้อนไหนแก้ไข่ดื่มเวลาบ่ายจำปาและตะไคร้ขิงนิดหนึ่งปรับรสชาติกระตุ้นเลือดดีสำหรับคนมื้อเย็นข้อควรระวังสำคัญน้ำยางจำปาห้ามกินใส่แต่พอดีบอกควรดื่มต่อเนื่องดนคนท้องแม่ให้นมลูก หรือมีโลกประจำตัวขวนหลีกเลี่ยง